สวัสดีวันอาทิตย์พี่น้อง โอ้ วันนี้อากาศดีนะคะ ฝนบ่ตก เนื่องจากว่าฝนตกมาหลายมื้อแล้ว ก็พากันมาย่างป่า จุดประสงค์ก็มาหาเห็ดนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้เห็ดดอก ย่านได้ลูกเกาลัดนี่แหละ เกาลัดกำลังหล่นพี่น้อง เต็มป่า แล้วก็มีแต่เม็ดใหญ่ๆ อันนี้ฟรีนะคะ ผู้ใดมาเก็บได้ก็เก็บเอาตามใจมัก วันนี้ไอดาหาเห็ดบ่ได้ก็สิเอาลูกเกาลัดนี่แหละ เบิ่งเด้อพี่น้องนี่มันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ เห็นบ่ ลูกบักใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ บักใหญ่เลย นี่เห็นไหมคะ มันหล่นลงมาแล้วก็นางก็สิแตก แตกแผ่แว่อยู่ นี่เห็นบ่ นี่สามเม็ดละนี่ แล้วตัวนี้อีกเด้อนี่เด้อ นี่ตัวนี้อีก นี่เห็นไหมคะ นี่ เป็นจังซี่เนาะ อ่าแบบนี้เขาก็เอาไปอั่นเอาไปขัวเนาะ นี่ดิ นี่ดิ เห็นบ่ นี่ดิ เห็นบ่ นี่ เอาไปคั่วกิน อายุนี่เขาเจ้าก็ขายอยู่ตลาดหันมีเยอะแยะก็บ่ได้แพงหลายดอกจ้ะ แต่ว่าอันเวลาเฮามีโอกาสเข้ามาย่างป่าเฮาก็สามารถเก็บได้ฟรีนะคะ แบบนี้เนาะจ้ะ นี่ เห็นไหมคะ แต่ว่าเฮาย่างไปอาจจะเจอเห็ดนำเด้อ <laughs> นี่คือความหวัง <laughs> มื้อนี้มาย่างเล่นเลาะเล่นอากาศดีนะจ๊ะ ก็ตามเคยส่วนผู้บ่าวเข้าป่า พ้อหยังก็เก็บไป ผู้บ่าวผู้เก่านี่แหละนี่ จุดประสงค์มาหาเห็ดพี่น้อง <laughs> แต่ว่าปีนี้โอ้ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูพี่น้อง เบิ่งน้ำท่วมเด้อจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ ที่เล่าให้ฟังหั่นนะ ว่ามันน้ำหลายเดือนนั่น เดือนกันยาที่ผ่านมาหั่น ฝนตกอุ้ยแทบจะทุกวัน ทีนี้บัดนี้มันมีแต่เนมันมีแต่ความชื้นเนาะ มันบ่มีอากาศอบอ่าเห็ดก็เลยบ่มีโอกาสได้ขึ้นหั่นนะ มันดินมันเฉอะแฉะอิหยังมัน มันต้องให้ฝนตกแล้วก็ แล้วก็แดดออกให้ดินมันอบๆแบบนี้นะ อันนี้นี่โอ้ย มองไป น้ำท่วมเบิด เห็นบ่มันสิหลายหลายดอกบักเกาลัดแตกบุญยูบิยิอยู่ นี่ เห็นไหมหน่วยใหญ่ใหญ่ หน่วยใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง เก็บบ่ฮอดสิบนาทีก็ได้เป็นกิโลแล้วนี่ <laughs> แต่ว่าจุดประสงค์บ่ได้แม่นมาเก็บเกาลัดไง มาเก็บเห็ด <laughs> แตกบุยุบะยะอยู่ สนุกเก็บบักเกาลัดพี่น้อง เพิ่น มีเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆถ้าอยากมาเก็บอันนี้แม่นป่าอันน่ะปงตุกมโบเด้อ อยู่แถบชานเมือง Paris นี่ล่ะ หลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ แนะนำเด้อเอาถุงมือมาพร้อมเด้อมาเก็บบักเกาลัดนี่เพราะว่า หน่วยมันเป็นหนามมันก็ปักมือก็เจ็บอยู่ได้ เฮาเก็บจักนาทีนี่ห้านาทีได้แล้วบ่สามกิโล <laughs> โอ้ยถ้ามันเก็บเห็ดได้หลายปานนี้ก็สิดีแหละเนาะ แต่ว่าลูกเกาลัดนี่ป๊าดพี่น้องฟรีนะจ๊ะทุกคนมีสิทธิ์เก็บได้เด้อจ้ะมาเอาโลดพี่น้อง ทีนี้ก็เบิ่งอันน่ะ เบิ่งอ่าหน่วยมันตกลงมาแต่ต้น กองอยู่กับพื้นแบบนี้ล่ะพี่น้อง มีเยอะแยะมากมาย โอ้ยเนาะ แต่ว่าเฮาก็เก็บพอได้แต่ขัวหนึ่งสองขัวนี่ล่ะเอาไปขัวกิน แซ่บอยู่หากแต่ว่า ต้องการมาหาเห็ดหลายก่อนน่ะจ้ะ มันโพดอีหลีเนาะ คือบ่มีคนมาเก็บเอานี่นะ เฮาเห็นเฮาก็อีโตนแล้วก็เสียดายอยู่เด้หัก คือว่าหั้นแหละเฮาก็บ่อยากได้คือกัน <laughs> เอาเอาสัก สองสาม โลห้าโลเอาเอาห้าโลซะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่า หลายแท้ๆพี่น้อง สิบ่ได้ไปขัวขายข้างถนนล่ะบ่บัดนี้พี่น้อง หึ เปิดกิจการ <laughs> เปิดกิจการเอ่อ ขัวเกาลัดขายบ่นี่นะ บ่ต้องลงทุนอย่างไดนี่นะ โอ้ยบ่ผิดกฎหมายติบ่นี่นะว่ายังไงจ๊ะ นี่ เยอะแยะมากมายนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
Ah ouais.
ป๊าจะว่าแม่นหยังนี่
Ah, ça mitaké ça.
แม่นหวะ
Ah ouais, là, waouh.
อีหลีนะ ฮะ
Ah ouais,
โอ้ยเบิ่งดีๆก่อนเด้อ
Oh, d'accord,
แม่นหวะ
Ah oui, ça.
ว้าว มาเจอกอหนึ่งพี่น้องไม่หยังกันล่ะ
Mitaké.
มีแต่
Ah.
แน่ใจนะ
Euh, poule du bois.
อีอีหลีวะ
อืม
เบิ่งเด้อสิส่งให้ถามพี่สุก่อนว่าแม่นบ่
Ça, c'est tout le monde veut ça.
<laughs> มั่นใจนะ
Ah ben ça, c'est
ได้กอหนึ่งป๊าด
tout le monde le veut, ça.
ย่างบ่เสียเมื่อยว่าติ
Là.
ย่างบ่เสียเมื่อยนะอ๋อได้แกงหนึ่งได้นี่นะ อู้ ราชินีเห็ดได้นี่นะหายากพี่น้อง โอ้ยย่างได้แต่หมักเกาลักเห็ดเผิงก็บ่ได้มาเจอกอนี้ก็เออมีแฮงจะกลับบ้านแล้วเด้บัดนี้นะ
Superbe. Franchement.
สรุปผลพี่น้อง วันนี้คำว่าเดินป่าสองชั่วโมง เดินไปเดินมาอ่าก็ได้อ่าลูกเกาลัดประมาณ สี่ห้า กิโลนี่แหละจ้ะนี่ก็เอามาขัวเนาะจ้ะแบบนี้ แล้วก็ไปเจอเห็ดกอหนึ่งพี่น้องเฮาจะเอามาก้อยเห็ดก็ได้เอามาแกงเห็ดก็ได้หรือว่าต้มยำก็ได้เห็ดอันนี้เฮ็ดได้ทุกอย่างพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่บักเกาลัดกับเห็ดอ่ามีแต่เกณฑ์มาฝากพี่น้องเท่านั้นล่ะเด้อหวังว่าคลิปหน้าสิมีเห็ดแซ่บมาตอนเด้อจ้ะพี่น้อง